ยายสิพาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้า วันนี้มีทะเลหมอกด้วยจ้าเด้อเป็นหมอก กลุ่มถีบเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เป็นหมอกกลุ่มถีบเลย เห็นบ่พี่น้อง สวยงาม วันนี้สวยงามดี พี่น้อง เขาเมนในผู้ในเขานี่ ควรเป็นกลุ่มๆเลยเด้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ตัวนี้มันอยู่ใน อีสานบ้านเฮาทุ่งนา เนาะพี่น้อง เหมือนผุนเนาะพี่น้องเนาะ เหมือนผุนเลย หมอก เต็มอันเนี้ย สวยงามบ่ พี่น้องอีสานบ้านเฮา นี่ สวัสดีจ้าแฟนครับทุกคน มือนี้ยายจะไม่กล้าผ้ามวนด้วยจ้าเด้อ พาลงทงลงทาหากินหาอยากเลยเด้อจ้าเด้อ มือนี้เออหมานบ่หมานก็ติดตามยายได้เด้อจ้ายายบ่ได้เข้าโคเข้าป่าดอกจ้า ไปเจ้าจะไปหาหม่องใดเนาะเฮ็ดแถวบ้านเฮาบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ ยายก็สิหาไปเลาะแถวบ้านนี่เลยจ้าหา เอาหยังทุกอย่างเนาะพี่น้องได้หยังเอาอันนั้นเด้อจ้าเด้อนี่ พี่น้องยายก็ <laughs> ได้หยังก็เอาอันนั้นเนาะจ้าได้ปูเอาปูได้ปลาเอาปลาได้จ้าเด้อแฟนครับจุผู้จุผู้คน เขามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายในเด้อ แฟนครับจุผู้จุคนพ่อยายจะมีแห้งเฮ็ดคลิปต่อไปยายก็ หาปลาบาทนี่เลยจ้า เอาทุกอย่างที่กินได้เนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่พี่น้องรถเกี่ยวเขา ยายจะหากระปูตามรถเกี่ยวเขาด้วยจ้าเด้อ ให้เพิ่นเกี่ยวออกก่อนยายก็สิก้นปู พี่น้องแฟนหมดแล้วนี่เห็นบ่ แล้วแล้ว มีปูเอาปูเนาะพี่น้องเนาะ เอามาลุ้นเบิ่ง สิมีบ่กระปู ยายสิได้บ่กระปูสิได้หลายบ่ เปลี่ยนบรรยากาศกลปูก่อนวันนี้ เออแต่พอยายสิไปหา เรื่อยๆมีปูเอาปูมีป้าเอาป้าหาไปให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเห็น เนาะพี่น้องเนาะหาไปเรื่อยๆ <laughs> กันเทแล้ว เบิ่งรถเกี่ยวเขากันเนาะพี่น้อง <laughs> สาละหามีกบยายเลยมาลาดเบิ่ง นี่พี่น้องนี่ ริมสระ พอกบแน่จักตู ออกหวดแล้วแล้วก็เกี่ยวเนาะพี่น้องเนาะ ไป กบเต้นออกเนาะพี่น้อง <laughs> ไอ้มันมันแน่ ลงหาหยังเนาะ สมุนสามตัว ไปลัดกบลัดหนูในกันเด้อจ้าพูดพูดตาท่องได้หยัง โอ้ตาท่องเก็บแมงมันพี่น้อง นั่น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 ไปเบิ่งใกล้ๆเด้อพี่น้องเด้อ ไปไป นี่นี่ใกล้ใกล้สิแล้วล่ะ เก็บแมงมันได้เลย อ่ะตาทองยังคุมแมงมันอยู่ นั่นเอื้อเอื้อ <laughs> อิ๊ว นั่นนั่น โอ้ยบิดเต็มอยู่ยายโตด โอ้ <laughs> เลียนออกมาว่ายายว่าแต่หนู มาเก็บด้วยกันเด้อนี่แมงมันไล่ออกเล่นออกอยู่พี่น้องเห็นบ่ ก็กันเล่นคุ้มแมงมันพี่น้อง โคตรโคตร แต่ทองคุ้มแมงมัน เออ ไปเบิ่งไกลๆด้วยจ้า เบิ่งไกลๆ ตาทองคุมแมงมัน เออ เต็มกำมือล่ะ เอาไปใส่ไว้ในกระสัง แซ่บเด้อพี่น้องนี่แมงมัน ใส่ด้วยจ้าเด้อ มีกบ เอาทุกอย่างเลย นี่ ไผเท่า นี่พี่น้องนี่เห็นบ่ ได้หลายอยู่ได้หลายอยู่พี่น้องนั่น
สั้นก่อนพี่น้อง
เออหา อันนี้ในรถเกี่ยวนี่พ่อขัวอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
อ๋อ
เออได้หลายได้หลายอยู่
เอาพอทันลุงอยู่ตัวหนึ่ง
เก็บแมงมัน ในตามในรถเกี่ยว ไป วันนี้ก็ เก็บแมงมันแล้วก็กดปูนะเท้าเออไปเอาใส่อันนี้ไว้ พี่น้อง กลปูโอ้ยหูกับปูพี่น้อง อยู่บ่ละเนาะเท้า
อยู่
เบิด มามามาเด้อมากล เอาทุกอย่างเลยเนาะพี่น้องเนาะ เออ อุ้ยมันจะได้มีน้ำออกเท้า
โอ้ น้ำตัว
อืม ให้พี่น้องให้เฮ้ยนั่น <laughs> นี่พี่น้อง
โอ้น้ำตกแล้ว เอ้ยมามามา
นี่ปูเอาทุกอย่างเลยเอาเขาเอาอันนี้ออก นี่พี่น้อง นี่ นี่ได้อีกแล้วพี่น้องไล่หูไล่ตาก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อ
ต้องไหว้หรอกพี่น้อง ฝุ่นมันมืดมากล่ะ
พี่หมอพี่น้อง เออ อืม เออนี่พี่น้อง ยังไงงามๆเลย เลือกออกเป็น แดงๆอยู่ อืม จากหวยเก่าหวยใหม่เนาะพี่น้องเนาะอืม หาตามฤดูกาลไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่
ดูหูกระปูหรอพี่น้อง
เออหูกระปู มีปูเอาปูมีปลาเอาปลาเลยเท้า
เอาหมดทุกอย่าง
ยายกะว่าลงหน้าลงหลังกะยายว่าความเบี้ยวก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อ อืม
อยากบอกเป็น
<laughs> ยายว่าเป็นถ้าบอกว่า นั่นเห็นบ่ อืมหูอยู่ในน้ำนานเห็นบ่เห็นบ่พี่น้องนั่น นี่ ก็มันสิมีน้ำนี่พี่น้องนี่มันอยู่ นี่ดิ เห็นบ่ มันอยู่แถวน้ำ เนาะ หูใหญ่ๆมันเถอะเออ เอาไปแกงเอาไปป่น เนาะพี่น้อง หากินไปเสียแล้วพี่น้องเอ้ย ถ้าไม่หาก็ไม่ได้กิน อืม
หอย
หอยก็เอาเถาเอาทุกอย่างเลยหอยยังละเถา หอยเชอรี่เออเอาเอาไปลวกจิ้มเนาะพี่น้อง นี่ เอาทุกอย่าง อืม โอ้ยพี่น้อง
หาย ออกไปหมดเลย
ออกจ่อย <laughs> มันมีตัวออกบ่ออกไปใส่เลยเนาะพี่น้องเนาะ อืม พี่น้อง เห็นบ่ อืมนั่นพี่น้องเอ้ยเบิ่งเท่าเออ มีแต่ตัวแม่เนาะเฒ่าเนาะ
จ้ะ
เออ ไอ้นะ <laughs> อืมตั้นจุลู นี่ เห็นมั้ หูได้มีน้ำบ่นั่นส่วนนั้นเลยเนาะพี่น้อง กดง่ายๆอยู่ มันบ่ทันแกนเนาะพี่น้องเนาะ น้ำมันก็พ่วมบก ยายเอาปลาขอน โอ้กันเลิกคือเก่าติเฒ่า <laughs> อืม นี่ เห็นบ่พี่น้องมีแต่ตัวแม่ เนาะเฒ่าขอนดีเนาะเฒ่าเนาะมันขอนอยู่เนาะ เปิดพี่น้อง นี่ อยู่เป็นหมู่เป็นพวก คือกันกับคนคัก อืมอยู่เป็น บ้านเนาะเฒ่าเนาะ <laughs> อยู่เป็นหมู่
อยู่เป็นซุ่มคือกัน
อยู่เป็นซุ่ม เห็นบ่พี่น้องกลเอากลเอาเลยเอ้ นาน
อุ้ย ยังเห็นหูอยู่
ยังแนวเห็นหูอยู่ นาน เออ กำลังเตะ แกงแซ่บ
อุ้ย อย่างไรเว้ย
นานพี่น้องเปิด
นู่นไว้แน่เด้อพี่น้องเด้อมันหนีมือ
<laughs> ยันนี้มือ
เจ็บ อืม
เออ จำ นาน
ปาด
ปาดแม่นี่แม่ขัง
ไง
เออ เมียงมันกับกระปู <laughs> เอาเลยทุกอย่างเลย เออ นี่ ปาดหูกระปูใหญ่ กดลงไปมีน้ำอีก เพื่อ <laughs> จำมือเจแด งานพี่น้องป๊าดถ้าบึงเถา เออมีแต่ตัวใหญ่ๆ
เช็ดออกงามๆก่อนพี่น้อง
นี่ อือ หลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะมานมานอยู่ นี่ สวัสดีจ้า <laughs> ตาทองโจกกระปูได้จ้าเด้อนี่ นี่พี่น้อง <laughs> ตาทองกลยายก็ไปให้กำลังใจให้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> น้อง แถวนี้
หวยหยังเถ่า
ปาดปาดปาด
หวยหยัง
ขวยหยังเท่าขวยหยังนี่ เปิดมีแต่ขวยปูเด้อพี่น้องนี่ มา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  มากลให้ยายเด้อ ปาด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  นี่ในเงินหน้าก็มี มามามา กลไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะนี่ เป็นบ่อนี่ มองรถเกี่ยวเขา พี่น้อง เอ้ยเอาหมองนี้บ่หมดคอยมากลใหม่เนาะเถาเนาะหลายหลาย
จ้า จ้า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 
เออฮือ มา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 พี่น้องมากลเอาเด้อ
อืม ไปบนไดหาจอ
เออออกตีนี่
บ่ออกผู้
ตี พูดเบิ่งทีละพี่น้อง ปาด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  ขึ้นมาพี่
มันขึ้นมานำหู
เฮ้ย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 
ดับ
เห็นบ่ เห็นประเทศเป็นหูหูเลย ปืดบึง ไปจีบจีบเลยพี่น้อง มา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  อืม นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเถอะ อืม <laughs>
หาเอา หูหนึ่ง
อืม อืม อืม
อู้
นั่น
ขาดเลยพี่น้องอู้ เออครบ อืม
นี่
เออครบอุ้ย
คุณแม่จ๋ากระปูหน่อยนี่มือ นั่นพี่น้อง เปิด เห็นบ่พี่น้อง เออ หูละสองสามตู้ก็มี ไปถมไว้
ก่อนดูพี่น้อง
คนละกระถมเนาะพี่น้อง ซับถือยังบุรอถิ่ม เป็นปู โจกอีก
โอ้ยไปหลังเอาเด้อพี่น้องเด้อ
นี่เดี๋ยวตัวใหญ่ๆงามๆเธอไปละ
แม่บ่เห็น
บ่บ่ลึกเนาะเถาเนาะตัวลึกบ่ลึกพี่น้องเอ้ย
โอ้ยโซบะเล็ก
อืม เออ ออกหาย
มีคนอยู่
<laughs>
มีคนจะเตาอ่ะ
หาย นั่นเห็นเลยที่เถาได้เลยที่นั่น มันจะหายหมานหมานหมานนี่เดี๋ยวพอแกงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
เออเหยียบงามด้วยมัน
นี่ เดี๋ยวพอแกงแล้ว
เหยียบงามคักเออ
อืม ไอ้ออกก็หายอีกละตัวนี้ <laughs> เอ้า มันมีตัวอยู่อยู่เลยเถาเอ้ย
โอ้
เฮ้ยพี่น้อง พี่น้อง
ไปย่ายจับ
พู นี่ยายจับเลยเนี่ย <laughs> อืม เออพี่น้อง อืม จกปู กลกับปูจังสี่แหละพี่น้อง ยามกลปู นั่น เห็นบ่เออ มามามาจกจกกลกล
มาจกจกตะกน
ทั้งกลทั้งกลในกันเนาะพี่น้องเนาะ อืม
จกจกกล
นี่ พี่น้อง เดี๋ยวพอกินพออยากอยู่เนาะจ้าเนาะ ยายก็สิจบคลิป เด้อจ้าเด้อยายก็สิจบคลิป มากดปูกับ อิหยังเท่า
จับแมงมันพี่น้อง
กับจับแมงมันไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ใจยายด้วยดีเสมอมาถ้ายายผิดพลาดประกันได้ยายขออภัยเด้อจ้าสวัสดีจ้ารักนะทุกคนเดี๋ยวมาติดตามคลิปยายต่อไปได้เด้อจ้า
มากลกับปูอีกนะครับ
พี่น้องได้มาหอนเฮือนแล้วล้างออก ได้แกงไงเลยเนาะพี่น้องเนาะ งามๆเลยล้างออกก็งามเนาะพี่น้องเนาะ นี่